สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนูผัดเผ็ดหนูนา นี่นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นกันไม่ค่อยชัดเนาะ พอดีไปต่างจังหวัดแล้วไปตลาดนัดบ้านๆมาเขาก็มาขายนะครับยังสดๆอยู่เลยโจ๊กก็เลยเอาไปย่างนะครับวิธีย่างก็คือ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเป็นเตาถ่านกับ เขาเรียกอะไรนะเปลือกมะพร้าวนะครับเป็นเชื้อไฟแล้วก็เอาไปตองห่อย่างจนมันแห้งนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปสับกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันดีกว่าที่ต้องใช้นะครับก็จะมี พริกแกงนะครับประมาณ สองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ อันนี้สูตรพริกแกงเดี๋ยวโจ๊กวางไว้ให้นะครับแล้วก็มันเป็นผัดเผ็ดโจ๊กจึงตำพริกจินดาแดงหรือถ้าเพื่อนๆใช้พริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับลงไปนิดหน่อย อ่าต่อด้วยอันนี้เป็นน้ำมันนะครับเอาไว้สำหรับผัดพริกแกงนะครับ พริกไทยอ่อนอันนี้โจ๊กเลาะเอาแต่เม็ดมันมาเพราะว่ามันจะทานง่ายนะครับเวลา เวลาทำเมนูนี้มันจะต้องตักเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสับหมู น้ำปลาครับ อันนี้เป็นซอสปรุงรสหรือว่าซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ใบกะเพราแดงใบเล็กๆนะครับเอาดอกมันมาด้วยนะครับหอมดีมันฉุนมากๆโอเคเดี๋ยว เราเริ่มจากการ สับหนูสับหนูต้องสับให้ดูไหม ไม่ต้องดีกว่านะครับเสียเวลา นิดนึงดีกว่า <laughs> โอเค โอเคครับก็เริ่มจากการเอาหมูมา หนูนะครับหนูหนูพูดผิด อ่าเอาหนูมาหั่นเป็นให้มันชิ้นเล็กลงมานิดนึงก่อนเพื่อที่มันจะได้สับง่ายนะครับเพื่อนๆ ก็คือนะครับซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนที่เราจะสับนะครับมันจะได้สับได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้ครับ คือโจ๊กจะสับเครื่องในกับกระดูกไปด้วยเลยนะครับเพื่อนๆถ้าคนไหนแบบว่ากลัวกระดูกติดฟันหรือว่า อยากได้เครื่องในมันเป็นชิ้นพวกตับมันเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับก็แยกออกมาก่อนก็ได้นี่นะครับ แล้วเราก็สับๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนละเอียดแล้วกันครับมันจะได้ไม่เสียเวลาครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆหลังจากสับจนกล้ามขึ้นแขนเพื่อนบ้านเกียรติก็ได้ หนูนะครับสับ มาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดเผ็ดกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้กระทะพร้อมแล้วนะครับก็ เริ่มจากน้ำมันนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เยิ้มเกินไป โจ๊กจะใช้พริกสดนะครับลงไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง คั่วให้มันหายเหม็นเขียวนิดนึง นะครับ คือเพื่อให้ดับกลิ่นกลิ่นเหม็นเขียวของของพริกสดนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำมันจะมีกลิ่นหอมของพริกด้วย นะครับค่อยๆค่อยๆผัดไปนะครับ จริงๆเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆผัดไปถ้าเป็นเตาถ่านก็คือมันจะค่อนข้างอ่อนนิดนึงแต่มันจะสม่ำเสมอมาก นี่นะครับพอเริ่มเหลืองก็เป็นพริกแกงครับ ตรงนี้เราเริ่มฉุนละ พริกจะเกรียมๆนิดนึงนะครับคือไม่ใช่แดงสดเหมือนพริกที่เราโขลกมาอย่างเดียวนะครับต้องจะเอามาผัดกับน้ำมันมันจะออกเกรียมๆนิดนึงแต่มันจะหอม นี่นะครับเสร็จแล้วก็เป็นหนูที่เราคั่วไว้นะครับ แล้วก็สับเอาไว้เนี่ยที่เราย่างไว้ไม่ใช่คั่ว <laughs> ที่เราย่างแล้วก็สับเอาไว้นะครับเอาลงไปผัดกับพริกแกงเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้แหละต้อง ผัดให้มันเข้ากันเข้าเนื้อกันเลยนะครับ นี่นะครับคลุกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสูตรแห้งนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบสูตรน้ำๆเหมือนผัดผัดเผ็ดกบผัดผัดฉ่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเหมือนคั่วเลยแห้งๆเลย นี่นะครับ อ่าพอมันเริ่มเริ่มเข้าเนื้อกันก็เร่งไฟนิดนึงก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เม็ดพริกไทยอ่อนเราอยากให้เม็ดพริกไทยอ่อนสุกด้วยฉะนั้นเราก็จะรีบใส่ลงไปนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากทานดิบกรอบๆเลยก็ใส่ที่หลังนะครับมันจะได้ยังกรอบอยู่ มันจะแห้งเหมือนคั่วเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ นะครับ อ่าปรุงรสสักนิดนึงก่อนก็น้ำปลาครับ หลักๆเลยของเมนูนี้เพื่อความหอม แล้วก็ ซอสปรุงรสนิดนึงเพื่อให้มันกลมกล่อมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสผงปรุงรสอะไรนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใส่ผงชูรสหรือว่า ใส่ผงปรุงรสพวกรสดีคนออะไรอย่างเงี้ย ตรงซอสปรุงรสตัดออกนะครับ ตอนนี้ฉุนมากแสบจมูกเลยโจ๊ก เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสชาตินิดนึงนะครับ เพราะว่าพริกแกงเราเนี่ยแต่ละโคกบางทีมันรสชาติมันจัดไม่เหมือนกัน นี่นะฮะ อืมโอเคแล้ว ออกเค็มนะครับ นี่นะครับ พอเราชิมรสชาติได้ที่แล้วนะครับก็จะเป็น อันนี้พริกไทยอ่อนนะครับใส่ลงไปแล้วผัดสักพักหนึ่งให้มันเริ่มสุกนิดนึงก่อนนะครับเพื่อนๆคือโจชอบทานให้มันสุกนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบเขียวๆกรอบๆเลยก็ใส่ลงไปสักครู่หนึ่งก็ได้ครับไม่ต้องนานมาก นี่นะครับคั่วแห้งๆเลยนะครับ บางคนก็เรียกคั่วหนูนาแต่คั่วหนูนาต้องมีเครื่องเทศด้วยสำหรับโจ๊กนะครับแต่ถ้าผัดเผ็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผัดเผ็ดแห้งๆ เมนูนี้ต้องกินแห้งๆแล้วก็ค่อนข้างเผ็ดและรสจัดนะครับ สักพักหนึ่งเราก็จะโรยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ผัดให้ใบมะกรูดมีกลิ่นหอมออกมาก่อนสักครู่หนึ่ง นี่นะครับ อ่าพอมาเริ่มสุกอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้แล้วคือมันมันจะเริ่มไม่แข็งกระดกกระเดกแล้วมันจะเริ่มอ่อนตัวลงไปนะครับ ขอโทษทีเดี๋ยวเราจะใส่ ใบกะเพรานะครับ จังหวะที่เราจะใส่ใบกะเพราเนี่ยเราเร่งไฟนิดนึงก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวใส่ใบกะเพราไปปุ๊บเราจะผัดแค่นิดเดียวให้มันพอสลดนะครับ นี่นะครับใส่ไปเยอะๆเลย ใส่ดอกใบกะเพราด้วยนะครับเขาเรียกอะไรดอกกะเพรา โจ๊กใช้กะเพราแดง เก็บมาจากที่ต่างจังหวัดเหมือนกันคือนี่เก็บแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมาเลยหนูว่าย่างมาจากต่างจังหวัด เพื่อตั้งใจมาทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยครับเพราะว่า มีหลายคน ขอเข้ามาบ่อยมากให้ทำเมนูนี้แต่จงไม่กล้าทำเอาจริงๆเพราะว่า กลัวเพื่อนๆหลายๆคนเขาไม่ทานแล้วเขาจะไม่โอเคอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคลดไฟนิดนึง คราวนี้เราก็ผัดให้ใบกะเพรามันสลดแล้วก็หอมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะทานเลยฉะนั้นก็ต้องให้มันเริ่มสุกนิดนึง เดี๋ยวมันจะสดเกินไป นะครับ แสบจมูกนิดนึงนะครับทำเมนูนี้ถ้าทำในครัวที่ปิดๆอย่างโจ๊กนะครับโอเคเสร็จแล้ว ปิดไฟได้ เดี๋ยวโจ๊กลดเสียงนิดนึง ปิดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ โอเคผัดเผ็ดหนูนาสูตรง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับ เผ็ดแห้งสนั่นมากครับบอกเลยอันนี้นี่ถ้าคลุกกับข้าวร้อนๆนะครับแล้วก็เหยาะน้ำปลาทั้งหน่อยนะ โอ้โหฟินนึกถึงตอนเด็กๆก็เดี๋ยว ขอโทษครับส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆมันฉุนมากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะครับโจ๊กจะพยายามหามาเมนูแปลกๆมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ